วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู reaction ของชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์ไทยชื่อดังหลานม่านะคะ มาดูกันค่ะ คนแรกบอกว่านี่คือสภาพของฉัน ก่อนที่จะเข้าไปดูหนังเรื่องหลานม่า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะ เขาบอกว่านี่คือหลังจากที่ฉันได้ชมภาพยนตร์ หนังก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะ พอหลังจากเดินออกมาสักพักหนึ่งค่ะ ถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ เขาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน หนังเรื่องนี้ซึ้งมาก ฉันน่าจะพาแม่กับน้ามาดูด้วย ซึ่งถึงกับมีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าฉันเชื่อแล้วแหละ ว่าเธอไม่เศร้าจริงๆ บางคนก็บอกว่าเป็นหนังธรรมดาธรรมดา แต่แสดงออกถึงความสวยงามมากๆเลย ฉันเชื่อแล้วแหละ ว่าคนที่มาดูเรื่องนี้ไม่เศร้าเลยนะเนี่ย และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าหนังไทยเรื่องนี้เหมือนกับสร้างขึ้นสำหรับครอบครัวคนฟิลิปปินส์เลยนะ เป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วแบบว่าทำให้เราใจสลายเลยอะหลังจากที่เราได้ดูเรื่องนี้ขอแนะนำเลยนะ ว่าถ้าเกิดมีสิบคะแนน ฉันให้หนึ่งร้อยคะแนนเลย ก่อนดูก็ยังยิ้มได้ แต่พอดูจบแล้วก็ตาบวมเลยอะโดยมีคนฟิลิปปินส์มาบอกเพิ่มค่ะ บอกว่าเนี่ยรู้ไหม คุณยายของฉันท่านเพิ่งจากไปเมื่อปีที่แล้วเอง หนังเรื่องนี้ฉันยังไงฉันก็คงจะดูไม่ไหวอะแค่คิดฉันก็อยากจะร้องไห้แล้วโดยเจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะ ว่าคุณไปดูได้นะ แนะนำให้ไปดูเลยแหละ เป็นหนังที่ดีมากๆ แต่ขอแนะนำว่าให้เอาทิชชู่ไปเยอะๆนะ และถ้าเป็นไปได้หาคนไปนั่งข้างๆสักคนหนึ่งจะดีมากๆเลย แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่ารู้หรือเปล่าว่าหนังเรื่องนี้ดำเนินเรื่องได้ดีแล้วก็น่าติดตามมากๆ ส่วนเรื่องร้องไห้เนี่ยฉันไม่ต้องพูดเลยนะ ขนาดผู้ชายที่นั่งอยู่ด้านหลังของฉันน่ะเขายังร้องไห้เลย คิดดูสิ ผู้หญิงก็ร้อง ผู้ชายยังร้องไห้ ไม่ต้องพูดถึงว่าทุกๆคนเนี่ยดูหนังเรื่องนี้จบ แทบจะน้ำตาไหลกับทุกๆคนเลย บางคนก็มาบอกว่าเนี่ยเป็นหนังไทยที่ดีที่สุดเลย ฉันว่าเป็นหนังที่แสดงถึงความรักที่มีต่อครอบครัวที่ดีที่สุด ฉันร้องไห้เหมือนกัน แค่อยากจะบอกเท่านี้แหละ และก็มีอีกคนนึงนะคะ เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยบทเรียน และแสดงออกถึงคุณค่าของชีวิต หลังจากหนังเรื่องนี้จบ ฉันก็รีบเดินออกมาเลยอะแล้วก็มีคนมาบอกนะคะ หลังหนังจบฉันก็รีบเดินออกเหมือนกัน เพราะว่ามีคนกำลังมองว่าใครร้องไห้บ้าง โดยเจ้าของคลิปก็มาตอบนะคะ บอกว่าตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะแอบร้องไห้อยู่ในโรงหนัง แต่ไม่เอาดีกว่า ฉันรีบเดินออกมาดีกว่า แล้วก็มีอีกคนนึงค่ะ บอกว่าเนี่ยมาดูหนังยอดเยี่ยมแห่งปีกันดีกว่า ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องไม่ร้องไห้อย่างแน่นอน แล้วก็หัวเราะอย่างมีความสุขค่ะ มากันสองคน บอกว่าฉันเป็นผู้ชาย ยังไงฉันก็ไม่ร้องไห้อย่างแน่นอน ดูสิ ฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันจะร้องไห้ได้ยังไง ซึ่งก่อนหนังฉายค่ะ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแล้วก็มีความสุข พร้อมกับชูสองนิ้ว โดยมีคนมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าฉันว่าฉันควรจะไปดูหนังเรื่องนี้นะ ฉันไม่ได้ร้องไห้มานานแล้ว โดยเจ้าของคลิปก็บอกว่าใช่ ฉันยืนยันเลย ถ้าเธอไม่ร้องไห้นะ ฉันคืนเงินให้อย่างแน่นอน หนังเรื่องนี้ซึ้งมากเลยแหละ บางคอมเมนต์บอกว่าเคยดูไดอารี่เรื่องหนึ่งที่เอามาทำเป็นหนัง แต่ฉันว่าเรื่องนี้เศร้ากว่าอีกนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันสัญญา ถ้าฉันเข้าไปดูฉันจะต้องร้องไห้แน่นอน ฉันจองไปแล้วคืนนี้ แล้วก็อีกคนนึงค่ะ บอกว่าฉันไม่ต้องไปเมืองไทยแล้ว ฉันได้ดูหนังเรื่องหลานม่าใน Malaysia แล้วแหละ หนังไทยไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย ตอนนี้ฉันซื้อตั๋วแล้วนะ ฮัลโหลทุกคน เรามาดูกันเถอะ ฉันได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วก่อนเข้าโรงหนังก็มาถ่ายรูปคู่กับโปสเตอร์ซะหน่อย เรื่องนี้เหมือนกับเป็นเรื่องราวของครอบครัวชาวจีนไทยที่เขาดูแลยายของเขา เพราะว่าเขาต้องการจะรับมรดก แต่แล้วพอดูหนังเรื่องนี้เสร็จ รู้ไหมแต่ละคนเดินออกมาจากโรงพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย ใครอาศัยอยู่ใน Malaysia บ้าง ใครอยากจะมาดูเรื่องนี้ก็มาดูได้เลยนะ ไม่ต้องบินไปดูถึงเมืองไทยแล้ว วันนี้โชคดีจังเลย พอดูหนังเสร็จมีแจกทับทิมด้วยนะ น่ารักจริงๆ และอีกรีวิวหนึ่งเขาบอกว่าก่อนดูหนัง ฉันยังลันลามีความสุขอยู่เลย นี่แหละเป็นหนังไทยที่ดีที่สุดเลยนะ ฉันมาดูพร้อมกับเพื่อนๆของฉัน พวกเรามากันสี่คน ดูสิ สภาพหลังจากดูหนังเรื่องนี้เสร็จ ทิชชู่ติดหน้าฉันเต็มเลยอะ เป็นหนังที่ซึ้งมากๆเลย เดินออกมาจากโรงหนัง แต่ละคนนะจมูกแดงตาแดงแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกค่ะ บอกว่าเวลาไปดูหนังเรื่องนี้ อย่าแต่งหน้าเยอะค่ะ เดี๋ยวเมคอัพก็หลุดออกมาหมด ทางที่ดี ทาแป้งกันน้ำไว้ก่อนจะดีกว่า แล้วก็มีอีกหนึ่งรีวิวค่ะ บอกว่าก่อนดูหนังเนี่ย ดูสิ พวกเรายังถ่ายรูปหน้าสดสวยกันอยู่เลยนะ และหลังจากดูนี่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ฉันตั้งใจมาดูหนังเรื่องนี้มากๆเลย โดยมีคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าตกลงเธอเข้าไปดูแล้วร้องไห้ไหม เจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะ ว่าร้องไห้ แต่ฉันไม่อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอ เพราะว่าฉันร้องไห้แบบหยุดร้องไม่ได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นยังไงบ้าง ดูแล้วรู้วิธีทำเงินยังไงบ้างไหม ช่วยบอกฉันบ้างสิ และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแหมดวงตาของคุณนี่เต็มไปด้วยน้ำตาเลยนะเนี่ย เจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะ บอกว่าฉันหมดทิชชู่ไปหนึ่งกล่องเลยแหละ แล้วก็มีอีกคนนึงค่ะ เขาไปดูหนัง ก่อนจะเข้าไปดูหนังเรื่องหลานม่า ก็ถ่ายรูปยิ้มแย้มอย่างมีความสุข แต่ว่าหลังจากดูน้ำตาก็คลอเบ้าค่ะ ตาแดงกันทั้งคู่ เธอบอกว่าเธอคิดถึงพ่อของเธอมาก เพราะว่าตอนนี้พ่อของเธอไม่อยู่แล้ว แต่หนังเรื่องนี้ถ่ายทำได้ดีจริงๆ แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง เขาบอกว่าฉันแทบจะไม่ได้ร้องไห้ตอนดูหนังมานานแล้วนะ แต่ว่าหลังจากดูหนังเรื่องนี้แค่ผ่านไปสิบนาที น้ำตาฉันก็ไหลแล้วอะฉันรู้สึกอารมณ์เสียมากเลยที่ฉันร้องไห้ออกมา โดยมีบางคนนะคะ บอกว่าฉันร้องไห้จนคนข้างๆของฉันเนี่ยร้องหนักมาก ร้องจนแบบสะอื้นออกมาเสียงดังเลยอะซึ่งเจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะ บอกว่าฉันพกทิชชู่ไปเยอะเลยแหละ เพราะว่าฉันเตรียมไว้แล้วว่าจะต้องร้องไห้อย่างแน่นอน อีกคนก็มารีวิวค่ะ บอกว่าฉันไม่รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ ฉันคิดว่าน่าจะโอเคแหละ แต่ว่าหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้ว ทุกคนก็ร้องไห้กันหมดเลยค่ะ จมูกแดงตาแดง เขาบอกว่าไม่รู้นะ ทำไมฉันถึงต้องร้องไห้ด้วย แต่ฉันหยุดร้องไห้ไม่ได้เลย โดยมีคนมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าจริงๆ ในหนังเนี่ยเขาคงจะไม่ได้คาดหวังให้คนดูร้องไห้ขนาดนั้น แต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยกลับไปกอดย่าแล้วก็กอดยายของตัวเองมากกว่า แล้วก็มีอีกรีวิวหนึ่งค่ะ เธอบอกว่าเธอจะไปดูหนังกับแฟน แฟนของเธอเนี่ยปกติจะร้องไห้ให้กับทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นนะ แต่ว่าวันนี้มาดูกันเถอะว่าเป็นดูหนังเรื่องหลานม่า แฟนของฉันจะร้องไห้หรือเปล่า หลังจากนั้นเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอออกมานะคะ หลังจากดูหนังเรื่องนี้เรียบร้อย ทั้งคู่ก็ตาแดงจมูกแดง สรุปต้องเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้ค่ะ และก็มีรีวิวจากอีกคนหนึ่งนะคะ ก่อนดูหนัง ยิ้มแป้นแล้วก็ซื้อขนมอย่างมีความสุขค่ะ แต่ว่าหลังจากดูหนัง เธอก็ต้องเสียน้ำตาออกมา และตอนออกจากโรงหนังแล้วก็ตาบวมกันทั้งคู่เลยค่ะ เธอบอกว่าพี่ชายของเธอขำมาก ทำไมออกมาจากโรงหนังแล้วต้องทำตาบวมด้วย และมีอีกหนึ่งรีวิวนะคะ เธอบอกว่ามีคนบอกว่าหนังเรื่องหลานม่าเนี่ยเศร้ามากๆเลยต้องเตรียมทิชชู่มาก่อน ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเศร้าขนาดไหน วันนี้ฉันจะต้องมาพิสูจน์แล้วแหละ และหลังจากนั้นเธอก็ได้เปิดเผยสีหน้าของตัวเองและกลุ่มเพื่อนๆของเธอที่ได้เข้าไปดูเรื่องนี้ค่ะ เธอบอกว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะดูเรื่องนี้แล้วนะ ถ้าเกิดเต็มสิบแล้วก็ให้เก้าคะแนนเลย พวกเราทุกคนร้องไห้หมดเลย แล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่านี่รู้ไหม มีเพื่อนข้างๆอ่ะ เอายายมาดูด้วย แต่ว่ายายของเธอกลับหลับเนี่ยสิ บางคนก็มาคอมเมนต์ บอกว่าร้องไห้ธรรมดาคงจะไม่พอหรอก ต้องเตรียมทิชชู่มาทั้งกล่องเลย แล้วก็มีบางรีวิวค่ะ บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัว ไม่น่าจะกลายเป็นหนังเศร้าได้นะ เธอถ่ายหน้าตัวเองนะคะ และหลังจากที่ดูหนังจบ ทั้งคู่ก็น้ำตาคลอเบ้า จมูกแดงตาแดง จนมีคนมาคอมเมนต์ บอกว่าไหน เห็นบอกว่าหนังครอบครัวไม่เศร้าไง เจ้าของคลิปก็มาตอบค่ะ บอกว่าไม่ได้เศร้าเลย เงียบไปเถอะน่า